แสงแห่งศรัทธาส่องทางให้เรา ดังดวงดาวที่พร่างพราวในใจ กองทุนแม่ ก็กำเนิดใหม่ ก็จัดภัยยาเสพติดพ้นไป
ด้วยรักด้วยแรงด้วยใจมั่นคง ทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่ง
แม่ของแผ่นดิน นำทางชีวิต ขอจัดสิ้นความมืดมนทุกหนทาง
รวมใจ รวมแรงรวมสร้างความหวัง ให้พ้นจากพันธนาการ มือที่ยื่นมาคือมือแห่งความหวัง ดังสายรุ้งทอฝันที่ปลายฟ้า
กองทุนนี้เปลี่ยนชีวิตชาวประชา ให้รู้ว่า เราจะไม่แพ้พ่าย
ด้วยรักด้วยแรงด้วยใจมั่นคง ทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่ง
แม่ของแผ่นดิน นำทางชีวิต ขอจัดสิ้นความมืดมนทุกหนทาง
รวมใจ รวมแรงรวมสร้างความหวัง ให้พ้นจากพันธนาการ
แม่ของแผ่นดินนำทางชีวิต ขอจัดสิ้นความมืดมนทุกหนทาง รวมใจ รวมแรงรวมสร้างความหวัง ให้พ้นจากพันธนาการ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็ได้รับอนุมัติจากทาง กองทุนแม่ของแผ่นดินนะฮะท่านได้รับเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่ง ตอนนั้นนะฮะหรือ ในช่วงก่อนนั้นนะผมก็ได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด และก็ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือทางส่วนของหมู่บ้านที่ได้จัดนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุนทรอ่อนศรีปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดขอขอบคุณท่านคณะกรรมการชุดเดิมชุดเก่า ที่ให้ความร่วมมือซึ่งดิฉันมารับช่วงต่อก็จะเห็นการดำเนินการที่มีความต่อเนื่องนะคะซึ่งชุมชนให้ความ สามัคคีแล้วทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจะขอดำเนินการ ในเรื่องของกองทุนแม่ให้มีความยั่งยืนเพื่อชุมชนของเราต่อไปค่ะ
ตั้งแต่เราตั้งกองทุนของแม่ของแผ่นดินมานี่ก็คือว่าบ้านเมืองเราสงบปลอดยาเสพติดน้อยไม่มีการลักขโมยกันค่ะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเรารู้รู้จักรักสามัคคีกันนะคะทำอะไรก็ทำร่วมกันให้ความร่วมมือดี
ในส่วนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองยาไซก็ได้รับความร่วมมือจากบ้านลำพันบองหมู่ที่แปดตำบลหนองโพนะคะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มาตั้งแต่ก่อนที่จะรับเงินขวัญถุงพระราชทาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็เป็นการป้องกันและก็ช่วยเหลือ ดูแลเนาะครัวเรือนนะคะไม่ไม่ไม่ได้ให้มีปัญหาในเรื่องยาเสพติด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือนโยบายรัฐบาลนะคะก็ จะส่งเสริมนะคะให้หมู่บ้านกองทุนแม่ปลอดภัยจากยาเสพติด
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านลำพันบองหมู่ที่แปดตำบลหนองโพ ปลอดยาเสพติดเย้
แม่ของแผ่นดินนำทางชีวิ ขอจัดสิ้นความมืดมนทุกหนทาง รวมใจ รวมแรงรวมสร้างความหวัง ให้พ้นจากพันธนาการ